าวน้ำได้เบิ่งข่าวนะพี่น้องเพิ่น
ว่าจะเข้าไปถึงตัว
เพิ่นใส่หุ่นยนต์เพิ่นว่าในการค้นหา
อาคารเนี่ยสูง สามสิบ ชั้น เกิดการถล่มลงมา เทียบเคียงตึกตอนนี้เพียง ห้า ชั้นเท่านั้นค่ะ นั่นหมายความว่าอาคารที่ยุบตัวลงมาใต้พื้นดินเนี่ยมาไปด้วยซากปรักหักพังขวางกั้นการเข้าช่วยเหลือค่ะสำหรับผู้รอดชีวิต สิบห้า คนที่ทีมกู้ภัยเอลซ่านะคะได้ข้อมูลผ่านอุปกรณ์ค้นหาสัญญาณชีพ และทีมสภาวิศวกรได้ร่วมทำภารกิจในการช่วยเหลือ แต่ต้องประเมินความปลอดภัยตามหลักวิชาชีพค่ะ
สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็เป็นมื้อ วันที่ สามสิบพี่น้องเอ้ยวันอาทิตย์ หลังจากที่สาวน้ำก็ได้เบิ่งคลิปเบิ่งข่าวหั้นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสาวน้ำ บ่คิดว่าคนไทยหรือว่าประเทศไทยเพิ่นสิมีในสิ่งที่เราบ่คาดคิดหั้นนะพี่น้องแบบว่าเป็นตาเหลือเชื่อ แบบว่าสาวน้ำบ่เคยเห็นมาก่อนเคยเห็นอยู่แบบว่าตามหนังสินะในหนังแบบว่าหนัง หนังต่างประเทศจังซี่นะพี่น้อง แบบว่าสองเศร้าเก่าจังซี่เพิ่นแสดงหนังแบบว่าฮอได้บินได้ แนวนั้นแนวนี้แบบมีสิ่งที่บ่คาดคิดแต่ว่าพอเกิด แผ่นดินไหวในประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเมื่อสองมื้อที่ผ่านมา ก็ เห็นหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย เห็นหลายๆอย่างในสิ่งที่เราบ่เคยเห็นแล้วก็บ่คิดว่ามันสิมีว่าซั่นซะพี่น้อง หลังจากที่ แผ่นดินไหวในประเทศไทยก็มีความเสียหายหลายพี่น้องเอ้ยหลายแล้วก็มีทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็มีทั้งผู้ ไห้ผู้เสียใจพี่น้องที่เสียคนฮักหรือว่าเสียเพื่อนเสียลูกเสียเต้าเสียสามีเสียภรรยาไปนะพี่น้อง ก็ถือว่าโอ้ยน้ำตาของคนไทยครั้งนี้ก็ถือว่า สะเทือนใจมาถึงประเทศลาวเลยพี่น้องเนาะ แต่ว่าสาวน้ำเองก็ว่าขอชื่นชม ชื่นชมนายกเพิ่นหั้นนะพี่น้องนายกของประเทศไทยนายกอุ๊งอิ๊งพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้แจ้งการ ไปทางตอนตอนที่แผ่นดินไหวพี่น้องเพิ่นก็เลยแจ้งการ ทุกๆหน่วยงาน ให้แจ้งไปถึงประชาชน ให้เตือนประชาชนพี่น้องก็คือส่ง เอส เอ็ม เอส พี่น้องให้ เตือนประชาชน พอสั่งการไปแล้วพี่น้อง มันก็บ่ทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะตามสนามในเบิ่งในข่าว นายกเพิ่นก็ออกมาประกาศตลอด มันก็บ่ทั่วถึงแบบว่าให้ส่งไปทุกๆจังหวัดของประเทศไทยนะพี่น้องให้เตือนกันว่า <coughs> ประเทศไทยเป็นประเทศที่ฉุกเฉินแล้วก็ให้เตือนให้เฝ้าระวังให้ส่ง เอส เอ็ม เอส ไป แล้วก็พอมาตรวจสอบมาสอบถามก็ถือว่าส่งไปก็บ่บ่ค่อยทั่วถึงหั้นนะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้ นายกอุ๊งอิ๊ง หรือว่านายกของประเทศไทยน่ะ มีความ สอบถามเรื่องราวว่าเป็นมาแนวใดสั่งการไปแล้วคือบ่ทำตามแล้วก็ทำงานอย่างล่าช้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่อยู่นิ่งเดียวดายพี่น้องเอ้ยถึงเพิ่นก็สั่งการไปแล้วแต่ว่ามันก็สิล่าช้าเนาะพี่น้องเนาะก็สิบ่ท่วงบ่ทันหั้นนะก็ได้เฮ็ดให้ประชาชนลางคนก็รับรู้ลางคนก็บ่รับรู้จั่งซี้นะพี่น้องก็มีทั้งคนเข้าใจแล้วก็บ่เข้าใจมีทั้งคนต่อว่านายกว่าเฮ็ดงานบ่สะบ่ว่องไวจั่งซี้นะพี่น้องก็บ่ติเพิ่นเพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยบ่เคยเห็นภาวะฉุกเฉินแบบนี้ตั้งแต่เกิดมาเพิ่นตั้งแต่เกิดมาน่ะ สามสี่สิบปีตั้งแต่ยุคพ่อยุคแม่ก็ยังบ่ค่อยเห็นพี่น้องพอมันมาเกิดแบบนี้กะทันหันทุกคนก็ต้องปรับตัวบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะก็สิทุกคนบางคนอาจสิตกใจ บางคนก็อาจสิเสียสติหั้นนะพี่น้องในเมื่อมันเกิดขึ้นกะทันหันแบบนี้แต่ว่านายกของคนไทยเพิ่นก็ถือว่ามีสติหลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยก็ยังแบบว่าสั่งการมาหั้นนะพี่น้องแล้วก็แถลงข่าวออกมาให้ประชาชนแล้วก็ลงพื้นที่ลงพื้นที่หม้องจุดเกิดเหตุพี่น้องหม้องตึกถล่มหั้นแหละลงพื้นที่ไปให้กำลังใจแล้วก็ไปสอบถามนู่นนี่นั่นให้กำลังใจประชาชนหั้นนะพี่น้องแต่สำหรับคนอื่นบ่ฮู้ว่าสิมักนายกบ่แต่สำหรับสาวน้ำว่ามักมักได้พี่น้องเอ้ยมักในความที่เพิ่นเป็นแม่หญิงเป็นแม่หญิงแล้วก็ยังเก่งหั้นนะพี่น้องยังเป็นนายกได้ก็ถือว่าประเทศไทยเพิ่นก็ถือว่ามีนายกหญิงของประเทศไทยก็ถือว่าสองคนแล้วได้พี่น้องเอ้ยที่ที่มีคนมีเป็นแม่หญิงแต่ว่าก็เป็นนายกได้เป็นผู้นำประเทศได้ถ้าบ่เก่งทุกคนถ้าเพิ่นบ่เก่งก็คือสิมีผู้ใดเอามาเป็นผู้นำประเทศหรอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิ่งที่มันเหนือไปกว่านั้นพี่น้องสาวน้ำเองก็บ่คาดคิดว่าประเทศไทยเพิ่นสิมีหั้นนะพี่น้องก็ตอนที่ตึกถล่มลงมาสาวน้ำก็เห็นทางกู้ภัยหรือว่าหน่วยกู้ภัยเพิ่นค้นหาผู้ที่สูญหายหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็ใส่ทั้งรถใส่ทั้งสุนัขพี่น้องหรือว่าทางบ้านสาวน้ำก็เอิ้นเอิ้นหมาว่าซั่นซะแต่ว่าทางคนไทยเพิ่นก็เอิ้นสุนัขหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็ค้นหาแบบทั้งใส่ให้สุนัขนะดมกลิ่นหาพี่น้องอู้สาวน้ำว่าแบบว่าสามารถช่วยได้เนาะพี่น้องเนาะในในภาวะฉุกเฉินหั้นนะพี่น้องก็ถือว่าเลี้ยงสุนัขนี่ถ้ามันรู้จักมันก็สิดมกลิ่นแล้วก็สิเห่าหั้นนะพี่น้องให้รู้ว่าหม้องนี้มีหั้นมีนี่แล้วเราก็สิค้นหาพี่น้องอู้ก็ถือว่าคนไทยเพิ่นนั่นนะพี่น้องมีทุกอย่างอุปกรณ์แบบว่าทันสมัยเลยเนาะพี่น้องแต่สิ่งที่มันเลิศไปกว่านั้นก็คือ ใส่หุ่นยนต์ค้นหาพี่น้องอู้มันมันมีจริงบ่หั้นนะพี่น้องมันมีอีหลีบ่หรือว่าเคยเห็นแต่ในข่าวในหนังหั้นนะพี่น้องแบบว่าใส่ใส่สุนัขค้นหาก็ยังว่ายังว่าถึงแล้วโดยความที่แบบว่ามันหูแล้วก็มันหูจัก สาวน้ำเห็นเพิ่นค้นหานี่ใส่สุนัขเป็นสิบ สิบตัวพี่น้องให้มันเห่าหั้นนะพี่น้องจูงไปให้มันดมกลิ่นให้มันดมกลิ่นแบบว่ามันได้กลิ่นได้ซังแล้วมันก็เห่านะคะก็ เพิ่นก็คิดว่าหม้องนี้น่าสิมีศพแหละเพิ่นก็ค้นหาหั้นนะพี่น้อง แต่ตอนนี้นะ <coughs> เพิ่นเฮ็ดออกมาใหม่ก็คือใส่หุ่นยนต์ค้นหาร่างผู้เสียชีวิตหรือว่าร่างผู้ที่สูญหายที่ยังติดอยู่ใน ซากหินปูนน่ะพี่น้องโอ้ยมันแม่นอีหลีบ่เดี๋ยวสนามสิให้เบิ่งเด้อ
ณขณะนี้นะคะว่าการทำเพิ่มกำแพง
แบบว่าค้นหาใส่หุ่นยนต์หั้นนะพี่น้อง
สารไปยังกรมบัญชี ค่ะส่วนปฏิบัติการทางการกู้ซากและกู้ชีพโดยเน้นการค้นหาผู้รอดชีวิตเป็นอันดับแรกนะคะแต่
น่ะพี่น้อง เพิ่นยังใส่ สาวน้ำได้เบิ่งข่าวหั้นนะพี่น้องเพิ่น
ไม่ได้การกู้ซากว่าจะเข้าไปถึงตัวผู้
เพิ่นใส่หุ่นยนต์เพิ่นว่าในการค้นหา
พักใต้ซาก จากว่าอาคารเนี่ยสูง สามสิบ ชั้น เกิดการถล่มลงมาเทียบเคียงตึกตอนนี้เพียง ห้า ชั้นเท่านั้นค่ะ นั่นหมายความว่าอาคารที่ยุบตัวลงมาใต้พื้นดินเนี่ยมากไปด้วยซากปรักหักพังขวางกั้นการเข้าช่วยเหลือค่ะสำหรับผู้รอดชีวิต สิบห้า คนที่ทีมกู้ภัยเออร์ซ่านะคะได้ข้อมูลผ่านอุปกรณ์ค้นหาสัญญาณชีพและทีมสภาวิศวกรได้ร่วมทำภารกิจในการช่วยเหลือแต่ต้องประเมินความปลอดภัยตามหลักวิชาชีพค่ะเพื่อไม่ให้ผู้ปฏิบัติงานได้รับอันตรายซึ่งเป็นการทำงานแข่งกับเวลามากๆค่ะคุณผู้ชมพอเครื่องสแกนสัญญาณชีพพบจุดไหนก็จะส่งเจ้าหน้าที่นะคะเข้าไปค้นหาแต่อุปสรรคปัญหาก็คืออย่างที่บอกไปมีสิ่งกีดขวางใต้อาคารเป็นจำนวนมากค่ะขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็พยายามที่จะใช้เครื่องจักรหนักนะคะเปิดทางเข้าไปเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิตซึ่งยังไม่สามารถส่งนักกู้ภัยเข้าไปได้ค่ะเพราะว่าระหว่างนี้เครื่องจักรหนักยังทำงานอย่างเข้มข้นอยู่และตลอดตอนนี้ต้องบอกว่าเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่กังวลก็คือเรื่องของความปลอดภัยผู้รอดชีวิตยืนยันว่าจะทำทุกวิถีทางให้เร็วที่สุดแต่ไม่สามารถวางกรอบระยะเวลาได้ว่าจะต้องทำภารกิจให้เสร็จ
อุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ สาวนาบเองก็ถือว่า สุดยอดอีหลีบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นแบบนี้ แบบว่า คนไทยเพิ่นช่วยเหลือกันเองแล้วก็มีอุปกรณ์อยู่ในประเทศตัวเองบ่ต้องไปยืมมาจากประเทศอื่นแล้วก็บ่รอความช่วยเหลือจากประเทศอื่น แบบว่าประเทศตัวเองช่วยเหลือตัวเองนะพี่น้องอุปกรณ์อีหยังก็มีครบทุกอย่าง ครบทุกอย่างหมดในประเทศไทยนะพี่น้องเอ้ย สาวน้ำเห็นแล้วก็ ขอขอชื่นชมหั้นแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นน้ำใจของคนไทย ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยเหลือกันบ่ถิ่มบ่ปะกันในยามที่มันลำบากพี่น้องเอ้ยยามทุกข์ก็ช่วยกันยามสุขก็สุขไปนำกันพี่น้องยามยิ้มก็ยิ้มไปนำกันยามไห้ก็ไห้นำกันพี่น้องนี่แหละคือคนไทยพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องสุดยอดอีหลีอีหลอแบบว่าเพิ่นเก่งเก่งรอบด้านหั้นนะพี่น้องแบบว่ากู้ภัยเพิ่นก็ทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อยนะพี่น้องเอ้ยแบบบ่พักแบบบ่หยุดหั้นนะพี่น้องทำงานทั้งเว็นทั้งคืนแบบว่าอยากช่วยเหลืออยากค้นหาผู้ที่สูญหายหั้นนะสนามเองก็เบิ่งตลอดเลยก็เห็นแล้วบางคลิปก็น้ำตาไหลนำพี่น้องเอ้ยอดอดอีตนบ่ได้แบบว่าลางคนก็โทรหาโทรหาคนฮักว่าซั่นซะที่ยังติดอยู่ในหั้นลางคนก็คือตามเห็นในข่าวแม่คนหนึ่งเพิ่นก็ไห้เอิ้นหามีลูกแล้วก็มีผัวแล้วก็มีลูกน้องแล้วก็มีเพื่อนหกคนพู้นพี่น้องที่ติดอยู่ในตึกนั้นหั้นนะพี่น้องแล้วก็ไห้เอิ้นหาก็บ่ถือกับไผก็บ่รู้เรื่องแบบนี้พี่น้องเอ้ยหัวอกคนเป็นแม่คนเป็นเมียการที่สูญเสียไปคนฮักไปมันสิเจ็บปวดส่ำใดเนาะถ้าบ่ได้อยู่จุดนั้นก็คือสิบ่รู้หั้นนะแต่สำหรับสาวน้ำก็เห็นแล้วก็ขอแสดงความเสียใจเด้อพี่น้องเด้อก็ส่งกำลังใจให้คือเก่าหั้นแหละก็คอยแต่เบิ่งก็คอยแต่ให้กำลังใจแล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องสู้ๆหั้นแหละสาวน้ำเองก็ช่วยหยังบ่ได้พอได้แต่เบิ่งข่าวแล้วก็เพิ่นอัปเดตมาให้เบิ่งว่ามื้อนี้เป็นแนวใดมื้อนั้นเป็นแนวใดเพราะว่าคนไทยเพิ่นก็มีข่าวทุกๆสำนักแล้วก็มีหลายๆคนก็มีโทรศัพท์ก็พากันถ่ายลงในโลกโซเชียลว่ามื้อนี้พบศพแล้วบ่หรือว่ามื้อนี้เป็นแนวใดหั้นนะพี่น้องเพิ่นก็อัปเดตลงให้เบิ่งเรื่อยๆแบบว่าเราก็เบิ่งทุกๆทุกๆขั้นตอนเลยหั้นนะพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยมันบ่บ่คิดว่าสิเกิดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะแผ่นดินไหวในครั้งนี้ก็บ่เคยพบเคยเจอแล้วก็บ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยเคยเห็นแต่เพิ่นแสดงหนังแบบว่าโหลดหั้นโหลดนี่จั่งซี้น่ะพี่น้องแสดงหนังแบบว่าอันนั้นญ้อนเพิ่นแสดงเอาอันนี้มันเกิดขึ้นเรื่องจริงหั้นนะพี่น้องยากที่สิรับมือในเมื่อมันเกิดขึ้นแบบรุนแรงบาดเดียวผู้ตกใจคือสาวน้ำนี่แฮ่งคนมักตกใจไวสิบ่หัวใจวายตายบ่พี่น้องเอ้ยจักสิแล่นไปทางใดจักสิคิดแนวใดจักชีวิตเราสิรอดหรือบ่จั่งซี้น่ะแบบว่ามันมันมันไหวมันก็คือไหวมาแต่ทางลุ่มแบบว่ามันสั่นสะเทือนไปเบิดจั่งซี้น่ะพี่น้องโอ้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าหนักหน่วงอีหลีในครั้งนี้ก็จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคนสู้ๆเด้อพี่น้องเด้อสู้ๆแล้วก็คนไทยเพิ่นก็ให้กำลังใจกันตลอดแล้วก็เบิ่งแยงกันคอยช่วยเหลือกันพี่น้องว่าสิเป็นการแพทย์หรือว่าสิเป็นกู้ภัยทุกๆอย่างช่วยเหลือกันหั้นนะพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าแผ่นดินไหวก็ไหวแต่แผ่นดินแต่ก็บ่เคยไหวน้ำใจของคนไทยบ่เคยสิไหวน้ำใจของคนไทยให้ ซังกันเกลียดกันบ่ช่วยเหลือกันพี่น้องบ่คือได้ หม่องอื่นก็คือประเทศพม่ากับแผ่นดินไหวคือกันหั้นนะพี่น้อง ก็ถือว่าอู้รุนแรงอีหลีอะลอแผ่นดินไหวก็หนักกว่าประเทศไทยเลยแหละพี่น้อง และเห็นข่าวก็คือว่ามี อันพระสงฆ์ด้วย อันครูบาญาคู่นี่แหละทางศาสนาเอิ้นเสียชีวิตตั้งแปดสิบกว่ารูปพี่น้องเอ้ยก็ขอแสดงความเสียใจนำเด้อในครั้งนี้ก็ได้พี่น้อง ก็ขออโหสิกรรม ก็ แห้งนักแห้งหน่วงเนาะพี่น้องเนาะเฮือนซานบ้านซองกับเพพังเบิดลิ้นร้อนกับแตกแหยงออกแห้งเสียหายนักอีดีในประเทศพม่าพี่น้องเอ้ย ก็บ่ว่าสิเป็นประเทศไรก็เป็นมนุษย์คือกันเนาะพี่น้องยังไงก็ขอสู้ๆแล้วก็ส่งกำลังใจให้หั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะก็โอเคพี่น้องโอเคสาวนาเองก็บ่เว้าหลายใจห่างแต่ว่าพี่ผ่านประกันใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องฝากพี่ฝากน้อง มาให้กำลังใจสาวน้ำในเด้อพี่น้องสาวน้ำเองก็ ขอให้แม่พี่น้อง เอฟ ซี พุทธปูทุกคนผ่านไปให้หลายขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้า สบายดี